ด้วยครับ donate มา ห้าสิบบาท ขอบคุณมากครับ
มาดามอุ๊บ
ขอบคุณพี่
มาดามอุ๊บขอด้วยนะครับ ผมไม่พูดมากแล้วขอมา sub ผมด้วยนะครับ
เชียร์
thank you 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 ดุด thank you ดุด
องลง
มาดามเจรออยู่นะมาดาม
โอ้โหดูสายดาบดิพี่เอ็กซ์โอ้พี่เอ็กซ์ดูจันเจดิแกดาบไม่หยุดเลยอะ
พี่เอ็กซ์ก็คิดดูว่า
thank you thank you นะสวีทสวีทตี้ซับสวีทตี้นานานะฮะ
เอ้าเอ้า
เอ้าเอ้าเอ้า
เฮ้ย
โอ้ยมึงไง
ฆ่านักรัดก่อนนะ
สวัสดีครับผมชื่อขวดต่อไปผมจะรวยครับอ๋อขวดจะรวย ขวดจะรวย
มาดาม
ขอบคุณพี่มิดมินสำหรับหนึ่งร้อย donate นะพี่ sub กล้าอยู่แล้วนะเป็น donate แทนละกันขอบคุณมาก
ตายเอกก่อนดีกว่า
Thank you thank you นะ appreciate ขอบคุณ Bottle Will Rich ขวดจะรวยด้วยนะครับ
น่าจะมีคนมาช่วยกันเยอะนะ
ลิงก์ donate พี่เจมีลิงก์ donate ไหมอยู่อยู่ใต้คลิปเลยครับที่รูปเลยครับ
เรียบร้อยไปดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
ว่าเล่นว่าเล่นตาท้ายแต่ไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้
ไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้
Thank you thank you นะ
สองสาม
Thank you thank you นะ
ให้ไม่เอาดีกว่า
พี่เอกทำไมเขาทำงั้นนะ
เอาว่ะจะโมลิแล้วว่ะยังไงดีอะน่ะ
ยังนี่ก็
เอกคิดว่าไงอะเอก
จะหยิบไปจิ้มน้ำจิ้มแล้วว่ะยังไงอะ
เอก
พี่เอก
เอาดีไหมนะเอาดีไหม
ช่วยด้วย
พี่เอกผมช่วยได้ผมช่วยได้ผมช่วยได้พี่เอกผมช่วยได้
เฮ้ยผมมียาเขียวเดี๋ยวผมตบเองเดี๋ยวผมตบเอง
ตบตบตบมาตบตูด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 หน่อยตบตูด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 ตบ
ตบ
ขอบคุณ just ด้วยนะฮะในกันโอ้โหอยู่ในกันรักกันจริงจริงๆเลย
อยู่กับเจอยู่กับเจ
อยู่เจ
อยู่กับเจ
อยู่กับผมนี่แหละอยู่กับผมนี่แหละ
แกสู้ๆชั้นสองนะโรงพยาบาลชั้นสองปั่นไฟ
จัดไปจัดไปนอกโลกระเบียงระเบียงสยิวริมเบียงริมระเบียงริมระเบียงฮี
บนเตียง
ฮี
รอซื้อ
บนเตียงบนระเบียงบนโซฟา
ไม่ไม่
ไปกล้า
ตคิวพี่จันวู้ฮู้
He's trying something man.
Yeah, you're cool, you're cool.
The filter is to sky. Trying to make them more.
สวัสดีครับโซราลีโซลาโซลาซี่
มันมองโซดา
เจ้าโซดาเชื่อได้เชื่อ thank you thank you นะ
เอกมัน
thank you thank you thank you
เอกมันมอง
ไหนทางไหนอยู่มองไหนมองไหน
ข้าง
ข้างๆเอาเด้อ
โนวันไม่หมดนะเดี๋ยวเก็บได้ครบแล้วเดี๋ยวรู้เรื่อง
ลองลากมาได้เลยนะครับผมนะ
ผมอยู่โรงพยาบาลพี่ผมอยู่โรงพยาบาล
ไปทำไรน้องไปทำไรโรงพยาบาลน้องไปทำไร
เป่าเป่าไข่เป่า กล้วย
ขอบคุณยศอาคามาเตะด้วยนะครับ thank you thank you นะ subscribe มาที่นี่นะครับ thank you thank you
ขอบคุณอาคาตะเกะนะครับ
กาโดน
ขอบคุณนะครับ
โคตรดำน้ำเลย
นักลาดไรนะ
โอ้ย
ขอบคุณอาคาตะเกะ
อุ้ยขอบคุณลูกี้ด้วยนะครับสำหรับ หนึ่งพัน บิตนะฮะ
เฮ้ย
โอเคสวย
ขอบคุณสำหรับ
สวัสดีลูกี้ด้วยนะครับ
ขอทีนึงขอทีนึง
หนึ่งพัน bit หยอดมาลงแก้วดีๆนะครับหยอดให้ตรงรูนะครับ
หยอดให้ตรงรูให้มันเข้าไปดีๆอย่าให้มันหลุดนะ
อย่าให้หลุดนะ
เรื่องรูถามผมได้เลยนะครับลูกี้นะ
เขาเขาลูกี้หรือล็อกกี้
ร็อกกี้ร็อกกี้ครับร็อกกี้
กล้า
เอกใจเย็น
ว่าไงครับ
กล้าตายกล้า
ใจเย็นครับเย็นไว้
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณมิวมังกี้ด้วยนะครับสำหรับการ subscribe ในครั้งนี้นะ thank you thank you นะ
สวัสดี
เสียเวลาครับ
มังกี้ด้วย
ไม้เยอะมาก
I can you
ไม้เยอะมาก
your name ดีไหม
You you can search me Twitch ที วี นะครับ
Remember
Subscribe me please
Yep
I love you
กล้องที่ตายแล้ว
โอเคครับ
ขอบคุณมาซุยอายามิโนะด้วยนะครับสำหรับเซฟชีด้วยขอบคุณในการ subscriber ด้วยนะครับวันนี้อุ๊บอุ๊บเนนนี่ด้วยนะฮะโอ้โห subscribe รวยเลยนะครับตอนนี้
มาไว้หนา
มากันรัวๆมาไว้หน้าน้องเลย
แล้วอีกอยู่หรือเปล่า
ไปก็นักลัด
เขาบอกไว้หนาน้องเลยครับ
เอกไป
มีคนดันไฟตรงนั้น
เฮ้ยแล้วมันขั้นสามตลอดการด้วย
มันมามันขั้นสาม
ตลอดการเด้อ
สามตลอดการด้วย
เอกนักลัด
ไปแล้ว
การอยู่ตาหลังน้อง
คอยไปแล้ว
อยู่กับเจ
ระวังนะน้อง
มันอยู่กับเจ
ระวังเบาเบาระวังเบาเราไปดีเราไปดี
เดียวล่วงนะ
มาแล้วมาแล้วเอกมาแล้ว
มาแล้ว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 เอาไงเอาไงเอาไงโอ้ยตายตายแล้ว
มันไปไสแล้วมันไปไสแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่มองนี่
จะไม่โดนแบบผมพี่มันเป็นโมลี่สีเขียวเองอะ
โมลี่สีเขียวบ่แมนบ่แมนอีหลี
โอเคไล่ไปเองนะ
ขอบคุณล็อกกี้ครับ
ขนลุกสลังหน่อย
ขอบคุณล็อกกี้ครับผม
โอ้ยล็อกกี้ล็อกกี้ขอบคุณมากเลยนะครับ
เอก
เฮ้ยเขาเพิ่งให้มา
โอ้โห
ให้ผมร้อยเดียวไปช่องอื่นเป็นพัน
ขอสักหมื่น bit ได้ไหมฮะ
หนีได้แต่หนีได้ไม่นาน
ล็อกกี้หนึ่งหมื่น bit นะ
แต่เอากล้องนะ
สองหมื่นนะ
เอก
บิดไปทางซ้ายนะแล้วบิดไปทางขวานะบิดไปข้างหน้าแล้วบิดไปข้างหลัง
เอก
ช่องผมผมช่องผมขอสิบ bit ผมก็ดีใจแล้วครับ
ผมเรียกตามคุณเอกครับ
พี่เอกพี่เอก
ขอบคุณขอบคุณหวานปิก้าด้วยนะฮะการ subscribe ครั้งนี้นะครับ
ขอบคุณโอ๊คคิล่าด้วยนะครับผมนะ
โอเคได้ดินสั่นนะเอก
แทงไม่โดนยันจบ stream
โอเค
ขอบคุณหมิว
มังกี้ด้วยนะครับสำหรับ subscribe นะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
บานาน่าครับ
ขอบคุณมังกี้นะครับ
ครับ
อย่าลืมมา subscribe นะครับเชียร์แดน
เอกเอก
help
โอ้ยหลบสวย
เจเจเจ
กลับไปกลับไปกลับไปเขาไปช่วยตา
สุดยอดปะคัก อ๋อ
มาน้องทำดี
พี่เขา
ทำดีทำดี
ทำดีน้องขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยพี่รออยู่ตามคน
แทงเถื่อหนึ่งเด้อเถื่อหนึ่งเด้อเถื่อหนึ่ง
โอเคเรียบร้อยมาสเตอร์ โดน
สวยงามจัดเจ
สวยงาม
สวยงาม
เรียบร้อยโมลีโมลีเขียวโมลีเขียวเรียบร้อย
สวยงาม
สวยงามดีน้องดี
โดน
จันเจ
โมลีเขียวเรียกชื่อผมผิดเอาไปแค่นี้พอให้มาหนึ่งร้อยล็อกกี้โอ้โห
จานเจทำไมเขาไม่ไว้นะ ไม่ไว้เราเลย
ไว้หน้าเลย
ทำไมเขาไม่แบกเรา
เขาไม่แบกเราบ้าง
ทำไมเขาไม่แบกเราเหมือนเอก
เสียงใกล้มาก
เออ
โอเคเรียบร้อย
พี่เอกเขาไว้พี่ไหมอะแต่พี่มีแทงหลังอะ
ทอดดิมอนขอบคุณด้วยนะครับทอดทอดดีทอดดิมอน
เอาดีไหมเอาดีไหม
ไหวไหม
จะเอาดีไหมคนนี้
ผมมึนหัวมากเลยจับจอพี่เนี่ย
จ้ายำคนเทน
เอาไหมเอาไหม
ผมหอมแล้วแต่
เอกสู้ๆแทงหลังให้โดน
พี่เอก
จ้า
เปิร์กมันยังเรืองแสงอยู่
เอาดีไหม
เอก
เอาดีไหม
ต้องบอกว่า
ให้มัน
เอาดีไหม
ศพใครวะเนี่ยตรงนี้
เอาดีไหม
นี่ศพใครเนี่ย
ศพตา
ต้า
ผมเหรอเอ้ยศพต้าพี่ศพต้าเอง
ศพศพต้า
แต่ต้ามองไม่เห็นตัวเอง
ศพต้า
ขอบคุณคุณปิวมังกี้ด้วยนะซับไม้หกเดือนนะครับขอบคุณมากนะครับผม
เฮ้ยมิวมังกี้ผมยังว่างอยู่นะครับเก้าเดือนได้นะคะ
หกเดือนนี้ก็น่า
อยู่นักลาสเจอละ
เจก็ว่างอยู่ใช่ไหมรู้หรอก
ขอบคุณน้องยันนิฟ เอส เซเว่น ด้วยนะครับถึงหนึ่งร้อยหนึ่ง thank you thank you ครับถึงจะไม่หกเดือนแต่ก็หนึ่งร้อยที่มีค่าครับผม
ขอบคุณนะเบี่ยวบังกี้ เจขอบคุณไว้รอแล้วนะ
ขอบคุณรอ
ขอบคุณ
ขอบคุณรอแล้วว่ะ
นักรัด
ขอบคุณนะเหมียวบังกี้
ทั้งวันไหมนักรัด
ร้ายกาจจริงๆอ่ะ
ขอบคุณล่วงหน้าเลย เจคือเดอะแฟลชจะย้อนเวลามาเจเห็นในอนาคต
ไหนนักรัดช่วยตาเอกไหม
แฟนย้อนเวลา
สวย
จานกูฟับ
จาน
จาน
จาน ขอดูหน่อย
ขอดูหน่อย
ขอจองที่นั่งข้างหน้าเลยเอ้ย
มุมนี้สวย
เอ้ย
ให้มาห้าสิบบาทขอบคุณมาก
เรียบ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับใครนะเมื่อกี้
ร้อย ตายกันหมด
พีทพีท
พีทขอบคุณด้วยนะครับ
คน ค่าดีไหม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณฆาตกรนะครับที่จิ้มจันฟุกนะฮะตรงนี้
เอาไหม
รู้สึกว่า
ไข่แดงไหลเลย
ใจโว้ย
ฆาตกรเป็นไรอ่ะ ขัดคอ
เฮ้ย
คันมากก็ถอดหน้ากากออก
เล่นเล่นหัวไหล่ป่ะจานเจเข้าฟิตเนสมาป่ะ
ทำฟิตเนสมาปวดไหล่ปวดไหล่ ยกเวท
เอา พี่เอกแทงหลังพี่เอกแทงหลังพี่เอกแทงหลังอ่ะ
โชว์มันไป
เฮ้ย เอ้า
ไหนดี
ทำไมไม่ติดอ่ะ
ทำไมเอก
พาทัวร์
มันติดแล้วเมื่อกี้กล้าตาก็เห็นใช่ไหม
ตาไม่เห็น
ตาเห็น
หาท่อ
ทำไมเตกทำอย่างนี้
ท่ออยู่บนนี้ ท่ออยู่นี่
โอ้ไม่
ความ
เขาใช้ perk ที่ห้า
โอ้ไม่
perk ที่ห้า perk ที่ห้าเขามีชื่อว่า
เป็นผมนะ
perk คนดัง
เป็นผมผมชุบอีกรอบไงเป็นผมผมชุบอีกรอบไง
เอาดิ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 อ่า มาดิมาดิอ่าศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีมันค้ำอยู่ไงล่ะศักดิ์ศรีมันค้ำอยู่ มันไม่ค่อยดำมันมันออกค้ำๆหน่อยอะตรงเนี้ย
ผม
อ่ะนะ
อ้อมไปลงเอง
เอาวิ่งเอามา
ไม่ตีด้วยนะ
ไปไหน
เอกย่อเอกเอก
ไหน
เอกเอกย่อลงย่อลง
ไปไหน
พี่เอกเขาบอกว่าว่าวรอบแรกแล้วมันก็เป็นบั๊ก
อ่ะใช่
ถูกต้อง
ถูกเชียร์แต่ thank you thank you นะ
เป็นเจเจไม่ลงนะเป็นเจ
เป็นผมผมไม่ลงอีกทีหนึ่งอ่ะผม
ลงท่อ
เขาอยากให้ลง
เอก ลงไหม
เขาอยากให้ลง
ศักดิ์ศรีอะศักดิ์ศรีใช่ไหม
ศักดิ์ศรี
ศักดิ์ศรีนะ
ตรงนี้มีไม้สองอัน
อ่ะ
มีไม้สองอัน
ได้เลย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 
เขาอยากให้ลง
ทำคอ
อ่ะดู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 อ่ะอ่ะ ว่าที่ว่าที่แชมป์ว่าที่แชมป์ว่าที่แชมป์ อ่ะให้ดูหน่อยให้ดูให้ให้เขาให้เขาดูกันหน่อย ให้เขาดูกันหน่อยว่ามันเป็นยังไง
อะไรของเขาวะ
เด จาวู
ให้เขาดูกันหน่อย
ให้เขาดูกันไปว่าโบบาเขาจูกันยังไง
จุกกันอย่างนี้ไงล่ะไม่โดนเห็นไหมไม่โดนโถ่เอ้ยไม่โดน
เรียบร้อย
อะไรของเขา
เป็นเจเจก็ไม่ลงรอบนะ
ผมผมลง
เจ้าเสาใช่ไหม
หัวอ่อนแล้ว
เจ้าเสาใช่ไหม
หัวอ่อน
ไปเสาวะ
มันเริ่มโมโหแล้วนะ
น้องชื่อนม
โมโหเลยเป็นผมผมลงเลยวะ
เจ้าเสาไหม
ลงแล้ว
มันเริ่มมีน้ำโหแล้วนะ
ผมดูหน้ามันเริ่มโกรธเกรี้ยวกรีธาแล้วอ่ะ
เอก
หนีตาย
bye bye
เอกสู้
ไปลงท่อไป
แทงหลังโชว์ไปปึ๊บมันยังเรืองแสงอยู่
นี่ไง
สวยเอก
ลงท่อบอกให้ลงท่อไม่ลง
แต่มันก็อยู่ที่ว่าคุณเอกเป็นคนหัวแข็งหรือว่าเป็นคน
ลงท่อซะ
ต้องต้องลองดู
อ่าอีกสักรอบอีกสักรอบอีกสักรอบไหม
ไม่ไม่ลงไปเลยผมแค่
จะได้รู้กันไปเลยนะว่าแบบเออฝีมือหรือว่าฝีมือหรือปั๊มให้มันรู้กันไปเลย นะ
อย่า
ให้มันรู้กันไปเลย
แรงหนึ่งที่ได้มา
อ่าดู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 ก่อนดูก่อนดูก่อนก่อนก่อนที่จะตัดสินอะไรดูก่อน
โอ้วิ่งไปโรงพยาบาล
ดูก่อนวะ
อย่าฟังความข้างเดียว
นะอย่าฟังความข้างเดียวโปเตโต้
โอเคนะ
จอผมอะลูกตาติดอยู่ในจอเลยอะตอนเนี้ย
ทำไมเหรอ
โคตรดุน
อ่ะดูอ่ะ
เอกพี่จะไปไหนอะ
อ่ะดูก่อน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 เป็นไง
วิธีการ
ต้องบอกเลยว่าเขามา
แถวบ้าน
เขามาจริง
ที่จูบเด็กน้อยตรงนี้
ต้องดูซะก่อนดูซะก่อน
ลงได้แล้วตอนนี้ไม่น่าเกลียดลงได้แล้วไม่น่าเกลียดแล้ว
ไงอ่ะ อ่ะ
เ
เห็นไหมเห็นไหมไม่น่าเกลียดแล้วนะเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าถือว่า fair play
fair play
อ่ะ
ทุกคนตบมือทุกคนตบมือ
ว่ายังไงกับ ห้าพันเก้า อ่ะว่ายังไง เราจะมี ห้าพันเก้า ยังไง
ซิกเกอร์ห้าพันเก้า
เราจะมี ห้าพันเก้า ยังไงเดีย
ห้าพันเก้า
เกมนี้เนี่ยน้อง
แล้วโกหกด้วยว่าเป็นโมลิเขียวอ่ะเราว่ายังไงเดีย
หอมๆนะ
ผมไม่ใส่ perk มาเลยนะ
ครับ เขาน่าจะโกรธแค้นเคืองอะไรเราสักอย่างนะไงก็ขอบคุณที่มาเล่นกันด้วยครับ โอเคสวัสดีครับ
Mm-hmm.